รู้หรือไม่คะว่าประกันชีวิตทุกเล่ม ทุกระดับทุกทุนประกัน ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ที่จ่ายเบี้ยปีละ ห้า ล้าน ร้อยล้าน หรือจ่ายเบี้ยเพียงเดือนละ สองร้อย บาท คุณมีสิทธิ์นี้อยู่ค่ะ มีสิทธิ์ได้รับบริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบริการนี้เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยค่ะ อันนี้ภูมิใจมาก เดี๋ยวมาเล่ากันต่อว่าไทยประกันชีวิตฮอตไลน์คืออะไร ก็คือการให้บริการนะคะช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์ทุกที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วโลกเลยค่ะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มในเบี้ยประกันนะคะ ที่จริงนะคะการให้บริการเนี้ยมีเยอะมากนะคะ ยี่สิบ กว่าข้อเลย แต่ว่าวันนี้เราจะมายกตัวอย่างให้ฟังแค่ สี่ ข้อเท่านั้น หนึ่ง นะคะ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อรับการรักษาที่ดีกว่า สอง เคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินกลับภูมิลำเนา เช่น วันนี้เราไปต่างประเทศแล้วเกิดไม่สบายใช่ไหมคะ ไปแอดมิดที่นู่นนะ เราสามารถใช้บริการนี้เพื่อกลับบ้านมาพักฟื้นที่บ้านเราได้ค่ะ สาม นะคะ เป็นบริการที่ วี ไอ พี มาก แต่ก็ไม่อยากให้ลูกค้าได้รับบริการนี้นะคะ เพราะว่ามีบริการนะคะ ส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับบ้านเกิดค่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าบริการอันเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงมาก หลายๆครอบครัวนะคะ ที่สูญเสียคนที่รักอยู่ต่างประเทศอะ ตัดสินใจให้ส่งกลับแต่กระดูกเพื่อทำพิธีต่อที่บ้านเรา แต่ตรงนี้ไทยประกันชีวิตมีบริการให้ เพราะเราเข้าใจคนไทยด้วยกันค่ะ และ สี่ นะคะ ช่วยเหลือประสานงานในกรณีที่กระเป๋าเดินทางหรือพาสปอร์ตสูญหาย ขั้นตอนนะคะ การขอรับบริการลูกค้านะคะ จะต้องทำการลงทะเบียนก่อนการเดินทางนะคะ อย่างน้อย สาม วันนะคะ ผ่านหมายเลข หนึ่งหนึ่งสองสี่ กด สอง ค่ะ ระบุรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่ง นะคะ คำนำหน้า เช่น นาย นาง นางสาวนะคะ ชื่อนามสกุลทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ตรงนะคะ กับหนังสือเดินทาง สอง นะคะ วันเดือนปีเกิดของเรา สาม เลขที่กรมธรรม์และเลขที่พาสปอร์ตค่ะ สี่ วันที่ออกเดินทางและวันที่กลับนะคะ รวมถึงชื่อประเทศที่เราจะต้องไปด้วยนะคะ ระยะเวลาความคุ้มครองนะคะ เก้าสิบ วันต่อการเดินทางหนึ่งครั้ง นับตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนค่ะ ส่วนเงื่อนไขนะคะ ที่จะไม่ได้สิทธิ์นี้ก็คือ หนึ่ง นะคะ อายุเกิน หกสิบห้า สอง นะคะ กรมธรรม์ขาดผลบังคับ และ สาม นะคะ เป็นประกัน พี เอ นะคะ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล อันนี้จะไม่ได้นะคะ นอกนั้นก็ได้ปกติค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังแล้ว คลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์ กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องmamimeepragunไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ